ฉันบอกได้เลยว่ามาครั้งนี้ ตัวฉัน
เอาสิ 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 อยากจะบอกว่ามีน้ำมันมวยไหมเมื่อยเหลือเกิน
ฉันมาในโลกครั้งนี้ ตัวฉันเอง จะมาล้างโลก
จะมาล้างโลกเหรอ
อย่าถาม ว่าฉันจะเอาอะไรล้างโลก
อย่านะ อย่านะ อย่านะ
ฉันมี สกัดไป
แค่นี้จะพอเหรอล้างโลก
ไม่รู้นะมุกมันเตรียมมาให้นะ เพราะมันเตรียมมาให้นะ ไม้ขนไก่
จะล้างโลกโอ้ล้างโลก
อันนี้มันสะอาดโลกก่อน แล้วก็ แป้งขัด กูเล่นมึงหมดทุกชิ้นนะไม่ต้องกลัวนะ มีแบบถูด้วย
โอ้โห
ทุบทุบเลยทุบเลย ทุบเลย
อันนี้อันนี้ใหญ่บัวปะ
อ่าอย่าทุบเลยเฮ้ย
ใหญ่บัวปะ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวอะไรวะ
ใหญ่บัว ล้างโลกล้างโลกล้างโลกเลย กูเล่นมึงทุกชิ้นนะกูเล่นมึงทุกชิ้นนะ อันนี้จะกันไปจ้ะ
เออจะคอยไปเลยเฮ้ยอ่าใจเลย
แล้วก็ไปจุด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 เลย
โลกจะได้สะอาดใช่ไหม
ใช่ ถ้าจะล้างโลก ก็หมด
นี่แนะนำ
ยังไม่หมด นี่แป้งขัดโลกละ
โอ้ขาดเลยขาดโลกเลยขาดโลกเลยขาดโลกเลยใครใครเป็นโรคอันนี้ขาดเลยแต่หายเลย
เยอะแยะด้วย มีผ้าเช็ดโลก
ว่าว่ากินลูก
ผ้าเช็ดโลก
กินลูกเอ้ย
กูเล่นหมดแล้วนะกูเล่นหมดแล้วนะ
เหมือนโดนบังคับมายังไงไม่รู้
รู้นะ กูเล่นให้มึงทุกชิ้นแล้วนะกูบอกแล้วนะอย่าหาพี่ไม่เล่นพี่เชื่อไม่เล่น
เจ้าจะมาล้างโลกเหรอ
<laughs> คนอย่างแก
ไอ้จะบินไอ้จะบิน
คนอย่างแก ต้องเจอลูกน้องฉัน ฉันมาครั้งนี้ฉันไม่ได้มาเพียงคนเดียว
ฮะ
ตันโจ น้องพี่
เปิดตัวตันโจ
เป็นไร ติดมอง เอามานี่เลย
ตันโจนี่ ตันโจของเจ้านี่ปัญญาอ่อนตั้งแต่เปิดเลยนะ เข้าผิดรูเท่านั้นเฮ้ย
啊，是吧？啊，这个呀，啊，在那不？啊，这样的呀。哦，是是，哎呀，你过来，是是的，人家就脱了。
เอา
哈哈哈哈哈！
อะไรกัน ไม่รู้สิ ข้าชื่นใจ
啊，哎，这么这这这这地图了，
นะทำไมทำไมมามาเดี๋ยว
哎，你个这这这边了，
พ่อสู
买这个嘛，搞么地图了，
ซาดวลาเกียว
ไม่ไม่
아니，多岁了，我一来呀！
不不，
啊，我是呀，这样我怎么来了？
มาตะกี้มาพูด了，
อะไรนะ
มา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 ตะกี้พูด了，
อะไรนะ
มาตะกี้พูดอะไร
ตี
โซโซ
ตี ตีเหมืองแข้ง
เนี่ยคือศัตรูของท่านนะท่านใน
เฮ้ย
哦，好，那个叫，那个叫，
นะ
อะไรพูดว่าอะไร
อะไรนะ
那个叫，
พูดว่าอะไร
เอออะไรนากินนินจาเหรอ
那กินจอ
อ่า อ่าจะไปด่ะอ่าจะไปอ่าจะไปอ่า อ่า เป็นมุกจาม ไอติมข้าวไอติมมากินนะข้าวไหม
เอาแค่
ตาเอ๋
แสบผ้า
แล้ว เชื่อไหม รูจมูกก็ไม่อยู่นิดเดียว
ทำไม
มันฉีดเข้าไปได้อะ แล้วตอนนี้น้ำไม่ได้ไปไหนแล้วขังอยู่เนี้ยตักแตกตักแตกอย่างเงี้ย
อ๋อท่านท่านทำเกนี่ใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ
ข้า เป็นนายพล
อ้าสุ
ฮะ
ใช่แล้วเหรอ
ผู้ถ่ายแล้วผู้ถ่ายแล้ว
โอเคโอเคเอ้ย
ข้าคือนายพลปีศาจ วิชาของข้า ข้าสามารถ สะกดอะไรของมันนักหนาวะน่ะ
อะไร
ตักฮ่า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 
ไอ้จ้า ได้มาแล้วได้มาแล้วเอออะไร
ฮ่า
ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้ว
มีอะไรไหมวะ อ่าอะไรของมึงวะเนี่ยยัดอะไรมา ไม่ได้หลังๆไม่ได้ อ่าหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้วมีแค่นี้
หมดยัง
มีแค่นี้อ่ะคิดดูดิว่าจะเล่นอะไรได้บ้างอ่ะ
หุย
อะไร
เอาจักรยานใส่กระเป๋ามาได้ไงอ่ะ
เฮ้ย จริงวะ
นี่ไงมีตะเกียบ
อ่า
ไอ้นี่
อ่าอ่า
อะไร อะไรพูดอะไร
ตะเกียบปะ
เกี่ยวอะไรกับจักรยาน
อ้าวแม่ตาจักรยานมีตะเกียบเหมือนกันนะ
จักรยานไม่จะเกี่ยวกับกันยังไงอ่ะ
เอาตะเกียบคู่หน้าไง
อ๋อแล้วมาขี่จักรยานละ
เออ
ไปเล่น เอ้ไก่ปะ อ่ะเรียกเข้ามาทำไมเนี่ย
ข้าใน ข้าในพลปีศาจ สามารถมีเวทมนต์ ข้าจ้องหน้าใครแล้วก็ คนคนนั้นมันจะ <laughs>
อยากดูหนังไหม
หนังอะไร
หนังอย่าง
สัน
อันนี้ ใครอยากอยู่ฝั่งนู้นก็อยู่ไปนะ มาอยู่ฝั่งนี้
ใครอยากอยู่ฝั่งนู้นอยู่ไป
มาอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้มีหนังยาวป่ะ
เอ๊ะ ดังยากไม่มีเลย
ไม่มีนะ หมดหรือยังอ่ะหมดหรือยังอ่ะ หมดแล้วจะเข้าเรื่องแล้ว
เขาเลยเขาเลย ควานเจออะไรก็พูดนั่นแหละพูดพูดเขาเลย
โอเค ข้า สามารถมีพลังวิเศษ ใครที่มองหน้าข้ามันจะต้อง <laughs> ตันโจ มองหน้าข้า ไอ้ละไอ้ลัง
ครับ
มองหน้าข้า
ไอโอไอซีอีกแล้วเหรอ
น้องคนนี้ น้องสาวคนนี้มองหน้าข้า มันน้องแหละไม่ต้องมองใคร ข้ามองหน้าใครแล้วก็คนคนนั้นจะต้อง
ว่าจะไม่ขำมองหน้าค่ะ
ตาย ตกปกอะตันโจตก
ว่าจะไม่ขำมองหน้าค่ะ
ตาย ตกปกอะตันโจตกปกอะ
ค่าลมขึ้น
เจ้าจอมพล
มันลมขึ้น
ถ้าเก่งจริงอ่ะ ลองมองหน้าลูกสาวข้าหน่อยสิ เจ้าไม่มีทางหรอก พอลูกสาวข้าจิตใจเข้มแข็ง อ๋อ
อ๋อ ท่าน ท่าน ท่านจะทำอย่างนี้เลย ท่านจะทำอย่างนี้ ขออีกทีท่านขออีกที
เจ้า
ท่าน นี่มาถึงนี่แล้วนะ มาถึงมือแล้วนะ มาถึงมือแล้วโอ้ย ท่านขา โอ้ยท่านมากูขาไม่ไหวแล้ ว ฉันฟินเหลือเกิน
ลูกสาวข้า เฮ้ยเดี๋ยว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  ทำไมต้องพกห่วงยางมาด้วย
ไหนห่วงยางอ่ะ
ลูกสาวข้า
เดี๋ยวก่อนทุกคนหยุด
เฮ้ย
มันดำน้ำแล้ว
อันนี้ ข้าอยู่บนดวงจันทร์หรือไงเนี่ย ข้ารู้สึกว่าข้าเหมือนอยู่บนดวงจันทร์
โอ้ หุยอากาศหมดลงไปเรื่อยอากาศหมดลงไปไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าเป่าให้ อากาศมาแล้ว
เฮ้ย ข้ารู้สึกว่าจะอ้วก หืมโคตรเหม็นเลยพี่โกะกินอะไรมาเนี่ย
ฮะ
อ่ะเล่นเข้าเรื่องได้นึกอะไรได้เดี๋ยวก็จะช่วยเสริมให้
โอเค ต่อไปนี้
ว่าไง
นึกอะไรได้เดี๋ยวค่อยเสริม อะไรนะ
อะไร
ท่านพ่อท่านก็หายใจไม่ค่อยออกเหรอ
เจ้าจะต้อง
อ้าวท่านรู้ได้ไง แต่ไม่เป็นไร พยายามหายใจเข้าอยู่
อะไรนะท่านพ่อหายใจไม่ออก
โอ้
ไอ้หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวเจ้าเจอนี่นะ เขาเรียกว่าหัวโชกุนอย่ามาเข้าไปโดนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันจะเสียทรง
ข้า ข้าไม่กลัวข้าเป็นผู้ชายเจ้าเป็นผู้ชายข้าไม่กลัว
อ่าปั๊บ
แล้วเป่าเข้าไปข้างในเป่าเข้าไปข้างใต้อ่าเป่าเข้าไปข้างใต้เป่าเข้าไปข้างใต้
โอเคไหม หมด แล้วแล้วเขาก็สิ้นใจตายไว้ ไอ้มาคุ
ว่ายังไงครับคุณ
ถึงเวลาหรือยัง ถึงเวลาหรือยังที่เราจะต้องมาต่อสู้กัน
ถึงเวลาต้องนานแล้วประมาณชั่วโมงกว่าแล้ว เบื่อกับการถอดเสื้อเห็นพุงนี่
จุด
เมื่อไหร่จะต่อสู้สักที
จุดจบของโลกใบนี้มันจะต้องเกิดขึ้นวันนี้มาคุ
ได้เลยเมื่อไหร่ก็ได้เรารออยู่แล้ว
วิดีโอ
โอ้โห โอ้โหเชียร์ตาเลยเชียร์ตาเลย
อะไรมันจุกงง งงงิงงงงิง วิทยายุทธเก่าๆเองยังจำได้อยู่ไหมมาคุ
<laughs> จำไม่ได้เลย
ถ้าอย่างนั้นมันต้องทดสอบ
อะไรอ่ะ ได้เซ่
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ไอ้ยะ เป็น
สองหนึ่ง สอง
โอ้ย
คนอย่างข้าถ้าไม่มีลูกไม่มี
แน่จริงจะให้ลูกช่วยสิวะแม่สองมา
แม่สองมีแม่เดียว ถ้าสองแม่ พ่อต้องมีปัญหาแน่
สุดคูณสุดคูณ
ได้เลย
แม่สอง
สองสาม
หก
เอาผ้ามาสิ
อะไรอ่ะ
สองสามหก กล้าเล่นหรือเปล่าถ้าไม่กล้ากลับไปเลยนายพล คนอย่างข้าสองสามหกต้องลงเช็ดเพราะมันหก
อ้าว
กล้าเล่นหรือเปล่า
ฉลาดฉลาด
แล้วลูกเจ้าล่ะ
ทำไม
วิชาแบบนี้ลูกเจ้าได้ไหม
<laughs> ลูกข้า
แม่สอง
ลูกข้าจบออกฟอร์ดเพราะฉะนั้นเรื่องสุดคูณ
ลูกเจ้าจบออกฟอร์ด
ถูกต้อง
ลูกน้องฉันนี่
อะไร
จบออกเหล็ก ตันโจ
ยิ่งใหญ่จริงๆออกเหล็ก
แม่สอง สองหนึ่ง
สอง
สองสอง
สี่
เฮ้ย
เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะนายพล
ไม่มีใครเคยตอบข้าได้ สองสี่
ฮะ
สองสี่
สองสี่
สอง สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่ฮะมันเป็นได้ยังไงวะ สองสี่ห้ามันเรียนจากไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ออกฟอร์ดฮะออกฟอร์ดออกฟอร์ด
ออกฟอร์ด
สองหนึ่ง
สอง
สองสอง
สี่
สองสาม
หก
สองสี่
ถ้าถ้าเขาเผ็ดทำไมเขาไม่ไปหาน้ำกินน่ะ
สอง
ไม่ใช่เพจแปด
อ๋อเหรอ
อยากทดสอบอะไรข้า พูดมา
แม่สิบสาม
ติดตามหนึ่งติดตามตามตามตองตามยี่สิบสี่ตามตามตามหกตามสี่สิบแปดตามสิบสามตามห้าหกสิบสามหกตาม
ไม่ใช่มั้งไม่ใช่มั้งไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่มั้ง
ตาม
เจ้าคงไม่ได้ละสิ
ติดตามสองร้อยสี่สี่ร้อยสี่สี่
ร้อยสี่สี่
เออ
ร้อยสี่สี่ดูลูกสาวข้าไหม
แม่
แม่สิบแปด
แม่สิบแปดท่องมา
อะไรอะไร
อะไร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 
อะไร
อะไรอะไรอะไรก็แม่สิบแปดจะทองก็ อะไรแล้วอะไรอะไรอะไร อะไรไม่เอาแล้วไม่เอาด้วยแล้ว แม่สิบแปดอาจจะยากไป
ปรึกษาลูก
เอาเจ้าเลยแล้วกัน อยากจะทดสอบอะไรลูกข้า
ปลาอะไร เล็กที่สุด
ปลาอะไรเล็กที่สุดถ้าเจ้าจอดไม่ได้นะออกจากบ้านข้าไปเลย
ปลาเข็ม
โอ้โห
ออกไปเลย
ปลาอะไรเล็กมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น
เออ
ปลาคู
ให้มาดูด้วยไปไปดูตื่นเต้น
ไม่ไงมากูอยากออกวะ
ดูตื่นเต้น
มาอยากปลาอะไรเล็กที่สุด
ปลาอะไรมาเล็กที่สุด ตอบไปสิตอบไป
โอ้
ปลาอะไรแล้ว
ย
นี่ลูกข้านี่ลูกข้า ตอบไปสิตอบไปสิลูกอะไรนะคำถามอะไรนะ
ปลาอะไรเล็กที่สุด
ปลาอะไรเล็กที่สุดอ่ะปลาอะไร
แอนโชวี
ฮะ
อ่า
แอนโชวี
เอ็นโชฟี
ไอ้เธอไอ้ปลาอะไรวะ
เองโชวี ปลาเองโช
ปลาไส้ตันน่ะปลาไส้ตัน
ปลาไส้ตันพิษ
ผิด
ปลาที่เล็กที่สุดคือปลา ป่น ปลาป่นอ่ะป่นแบบว่าป่นป่นนะป่นละเอียดอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปลาป่นอ่ะ ไอ้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้
อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ
แต่ว่า
อะไรอะ
ไปซะแล้ว
ขาด
ช่วงล่างเจ้าไปซะแล้ว
เขาว่าตอนเนี้ยปลาไม่ป่นแล้ว
ปลาปลามันขาด
ไม่ป่นแล้ว
ปลาปลามันขาด มันขาดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
มันขาด
ไม่ แล้วไม่ ไหนไหนดูดิไหนตรงไหนอยู่ไหน
เป็นกระโปรงไงท่านนายพล
ตรงไหน ตรงไหนอะ ตรงไหนขาด
เป็นกระโปรงเป็นกระโปรงเป็นกระโปรง
ขาด
เป็นกระโปรง
อย่าอย่าฆ่าอายเขาเฮ้ย
เป็นกระโปรงเป็นกระโปรงไง
ไม่เอา
มันปิดอยู่
ไม่เอาอายเขา
ไอ้ทำไม
ไม่เอาบัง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 น้องน้องอายน้องอายน้องอายไม่เอาไม่เอา
อย่า ไม่เอาอ่ะพี่ไม่ได้เล่นเงี้ย
ไม่เอาไม่เอาหันหลังหันหลังหันหลังอายเขาอายเขาไม่เอา
หลัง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 
ไม่เอาแล้ว
หลังอายเขาอายเขาอายเขา
อย่าเล่นงี้สิ อย่าเล่นงี้ พี่หางเกงให้หนูใหม่หนูอายเขา
ได้เดี๋ยวไม่เอากางเกง
อายก็หันหลัง
อันนี้เดี๋ยวเอาเอาเอา ไปนู้นเดี๋ยวเปลี่ยน
อายก็ให้หันหลัง
เกงเกงเกง
เอากางเกงกางเกงขาสั้นมา
หันหลัง
ไม่เอา
หันหลังเนี่ยหลังอายเขาหันหลังเนี่ย
กางเกงเฮ้ยไปหากางเกงมาให้โก้เขาให้เล่นอย่างนี้ไม่ได้
ไม่มันต้องน่าเกลียดออกทีวีหันหลังให้คนอื่น
ไม่เอาไม่เอา อายอายอายกล้องกล้องกล้องอย่าเพิ่งถ่าย
กางเกงกางเกงหางเกง นี่ ของแกหนึ่งตัวไม่ได้ไงวะ
ได้ได้เอากางเกงมา
ท่านนิพนธ์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ได้
โก้โก้อย่าเพิ่งหันหลังหันหลังหันหลัง หันหลัง ข้างในมีใครอยู่ไหม
ท่านนิพนธ์
พี่ลี่ดูดิ ไม่ใส่เกง
น้องกลัวแล้วน้องกลัว
อ่ะ เดี๋ยวนะใจเย็นนะ
แหมจียอนก็อย่ามองว่ามันเป็นตูดดิ
ก้นพี่โกเหมือนดวงจันทร์เลยอะ
มองว่าเป็นลักยิ้มคนก็พอ ถ้าลักออก
เหมือนดวงจันทร์เลยมีหลุมหลุม
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
ท่านนิพนธ์
ตันโจ การที่จะสั่งเนี่ยเรียบร้อย
ท่านนิพนธ์ท่านนิพนธ์กินปลาสลิดมาใช่ไหม ตัวเบ้อเร่อเลย
น่าเกลียดมันน่าเกลียดท่านนายพลดึงดึงดึงดีๆ
ฮะ
ดึงดีๆ
กางเกงตัวเล็กไปไหมท่านนายพล
โอเค
เอาละเรียบร้อย
อะไรวะ
ข้างหน้าน่าเกลียดมาก
ท่านนายพล บอกแล้วว่าออกจากบ้านน่ะทีหลังไม่ต้องแท็บมาหรอก จะแท็บมาทำไม
ท่านท่านนายพลอย่าลืมนะว่าท่านท่านอยากได้สร้อยนั้นนะ
ฉันจะต้องเอาสร้อยฉันจะต้อง ทดสอบวิชา
อะไรท่านนายพล
ปลาอะไร
ยังไม่หมดอีกไอ้ปลาเนี่ย
พูดเพราะ
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
ถามใครลูกสาวข้าเหรอ
ถามเจ้าเนี่ยปลาอะไรพูดเพราะ
ถามข้าทำไม
ปลาอะไร
ปลาอะไรพูดได้
ปลาอะไร
ปลาอะไรพูดเพราะพูดเพราะ
พูดเพราะแบบ
ปลาอะไรปลาอะไร
เรียบร้อยอ่ะ
ปลาคาร์ฟถูกต้อง ปลาอะไรพูดเพราะกว่าปลาคาร์ฟ ประธานโทษค่ะ
จียอนเต้นกีโยมีเป็นปะกีโยมี
ลูกข้าเข้าใจไหมเข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจไหม ที่เขาถามมาเมื่อกี้เนี่ย เข้าใจไหมอีกทีสิ
ปะไม่เอาแล้วมั้งอายเขา
ไม่ต้องอาย นี่เดี๋ยวให้เขาเข้าใจ
วัดอะไรคนเข้าเยอะที่สุด
วัดอะไร
วัดแอป วัดแอปวัดแอป
มันรู้หมดเลยว่ะท่านนายพลเขาว่ามันรู้หมดเลย
นกอะไร สีดำ ก้าเย้
อะไรอะไรอะไร เล่นคนเดียวด้วย
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเล่นอะไรอ่ะ
อยากอยากฟังของเขาบ้างไหม
นี่นะ
เออ
อ่ะ เจ้าที่เจ้าร่ำเรียนมาเนี่ย ไอ้เรื่องพวกนี้อะไรเอ่ยมีบ้างไหม
เอา พ่อพูดอะไร พ่อพูด
เอางี้ถามถามลูกสาวท่านดีกว่าว่า
ว่า
เต้นวิชา กิโยมิเป็นไหม
กิโยมิ
เป็นไหม
เป็น
อ่ะมาประลองมาประลองกับศิษย์เอกของฉัน
ฮ่าฮ่า
เอาเป๋าวาง
แน่ใจเหรอ แน่ใจแล้วว่าจะสู้ได้เอาใครก่อน
พร้อมกันพร้อมกัน
เอาใคร ลูกสาวอ่ะพร้อมกันเหรอ
พร้อมกันเลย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 
แล้วให้มันรู้ไปเลยว่าใครมันน่ารักกว่าใคร
อ่าได้ได้ได้ลูกเต็มที่เต็ม
แล้วก็
จียอนสู้สู้จียอนสู้สู้
ที่
เฮ้ยอะไร
พร้อม
내 거 다른 여자랑 말도 섞지마. 난 네 거 난 네 거 얇게 손가락 걸고 꼭 약 속해 줘요.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
절대 나 혼자 내버려 두지 않기로. 일 더하기 이는 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 사는 귀요미, 귀, 귀, 귀요미, 귀, 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은 귀요미, 아 귀요미.
เป็นไง
ในเพลงไม่มี
เป็นไงมีโป๊นี้ด้วย
ถ้าแถม
นี่เป็นไง
เป็นยังไง
ในท่าจริงไม่มี
เป็นไงเป็นไง
อะไร
พ่อชอบไหมคะ
อะไรนะ
นี่มึงของใครมั่งเนี่ย
ชอบไหมคะพ่อ
แม่เจ้าไปเรียนที่ไหนมา
เอาก็ พ่อสอนไง
แสดงว่าพ่อทำได้ แสดงว่าพ่อทำได้
พ่อสอนโอ้โห
อยากรู้ว่าอยากรู้ไหม
เดี๋ยวดู
มิวสิก
สอน
한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마 난 니꺼 난 니꺼 내게 손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려 두지 않기로. 일 더하기 일은 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오는 귀요미, 육 더하기
หกหกหกจุบจุบจุบ
귀요미, 귀요미.
พ่อทั้งเพลงทั้งเพลงเนี่ยคุณพ่อคุณพ่อได้จุ๊บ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 อย่างเดียวเลยอ่ะโอ้
จำได้แค่นั้นเป็นยังไงล่ะ
โอ้โห
ยังไงวิชาพวกแกก็สู้ฉันไม่ได้ เอาสร้อยนั้นมา
เอาสร้อยนั้นมาเหรอท่านในพล
อยากตายเหรอ
อะไร
นิดนิดเดียวนี่คือตายเลยนะกระชากนี่คือหลอดลมผ่านเลยนะ
โอ้ยข้าหายใจไม่ออก
บอกลูกสาวแกเอาสร้อยออกมา
เอาสร้อยเอาสร้อย
เอาออกมา
เอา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 สร้อยให้เข้าไปเอาสร้อยให้เข้าไปเฮ้ยเอาสร้อยเข้าไป คอจะขาดอยู่แล้ว เฮ้ย
พ่อบอก
ลูกเนี่ยนะคุณ
พ่อบอกให้ลูกเขารักษายิ่งชีพ
ไม่ได้เนี่ยมันบีบคอพ่ออยู่ เฮ้ย เอาให้เข้าไป
ไม่ได้
ช่วยพ่อให้ไปให้ไปให้ไป
ลูกเต้าแกไปไหนหมดเนอะ ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะติ๊กกับลูกเต้าแกหายไปไหนหมดเนอะ
เขาไม่มีลูก
เนาะถ้าหนู
มึงไปคุยกันข้างหลังไป
ช่วยด้วยจียอน
อะไร
มาช่วยด้วยจียอนเลยตะโกนเสียงดัง
เงียบ เงียบ อุ้ยอุ้ยขอโทษ
แล้วโดนมาแล้ว
โอ้
พวกนั้นอะพวกนั้นอะที่มีหลายๆสีอะ
หลายๆสีเขาเรียกว่า
หลายๆสีที่แบบ
Power Range
ดูใกล้ๆเอาตูดมาไว้ตรงคางทำไม
ถ้ามีความสามารถพิเศษนี้
อะไร
สามารถตดได้ที่คางนี้
มีมีสังกัดไหนยัง
ยังไม่มีครับสังกัดไม่มีฮะ ยังไม่มีฮะ
เนี่ยเน้นเน้น
ครับ
อยู่กับพี่ไหม
คืออย่างนี้พี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ยน่ากลัวจริงว่ะ
ทีแรกบอกเป็นตัวพ่อเอาตัวพ่อแจ็คเป็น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 ตัวตัวลูกนะ
ทำไมพูดไม่ชัดทำไมพูดไม่ชัดพูดดี
นี่ชาหรือเปล่าเนี่ย
นี่หนีตั้งแต่สองชั่วโมงที่แล้วเลย เรามีฝีไม้ลายมือในการร้องเพลง
อ่า
แล้วมีความสามารถพิเศษ สามารถกินข้าวสี่คำก็อิ่มได้
ทำไมอ่ะ
กินคำหนึ่งห่วงนี้ลงคอ กินอีกคำหนึ่งห่วงนี้ลงคอ เข้าห้องน้ำนี่ขี้ลงเป้งเป้งเป้ง
ปากแบบนี้จะร้องเพลงได้เหรอนี่
แต่งตัวสไตล์เวฟแบบนี้
Heavy Heavy Heavy
อันนี้โมเดลลิ่งของเรานี้
ที่พาเรามา
ใช่แล้วรวมตัวกันนี้เป็น Power Ranger
เจไม่ได้เหรอ
โอ้ยได้ยินแต่ในโทรศัพท์ไม่เคยเห็นหน้า
เหรอ
เจ
ยืนอยู่ก็ไม่รู้คิดว่าใครทำถุงยางหล่น
เอาอีกเพลงอีกเพลงนี้อีกเพลงนี้
โอ้โห
ไอ้เจ้ามาดอกนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยไอ้สองตัวหลังจะทำยังไงล่ะ Jingle bell Jingle bell Jingle all the way เมื่อกี้นี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม
เป็น hardcore
ร้องด้วยความจริงเป็น hardcore ชื่อเพลงอะไร
ข้าคือ Power Ranger สีแดง
ข้าคือ Power Ranger สีเหลือง
ข้าคือ King Power
ไม่ใช่ เขาจะชวนพวกเราไปกู้โลก
ร้อยละเท่าไหร่
อ้าวอ้าวโอ้โห โอ้โหไม่คิดจะจ่ายดิ้งบ้างเลยเหรอ เอาตังค์มาก่อน
ไม่มี
อะ
ไม่มีไม่มีเงินค่ะ
ไม่มีเหรอ ถ้าไม่มีเงินเจ้าจะเอาอะไรเอาเสื้อลูกเข้าไปไหม
เอาเสื้อเอาเสื้อเอาเสื้อ
ถอดให้เขาลูก เพื่อพ่อ ถอดเสื้อให้เขาลูกเพื่อพ่อ
บ้านไปนะ กองเอาผ้านะเพื่อผ้าที่เราใส่แล้วนะเอามากองไว้นะแล้วก็ไปซื้อแฟบมา
เสื้อผ้าที่ใส่ อืม อืม
ที่เซเว่นนะ แต่ปุ๊บผสมน้ำใส่ใส่กับผ้า
อ่า
แล้วกินแฟบตายครับเสื้อ